มันเหมือนเป็นหนามอยู่ข้างในแล้วเราเอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้มันจะค้างอยู่ในร่างกายเราเป็นห้าปีสิบปีคนที่เป็นเกาต์ควรจะกินอาหารที่มีพิวรีนไม่เกินเท่าไหร่ควรกินอะไรที่จะล้างพิวรีนออกจากร่างกายล้างพิวรีนออกจากร่างกายคนที่ผอมและเป็นนักกีฬายังเป็นโรคเกาต์งงมากทั้งที่เขาออกกำลังกาย
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับคำถามว่ากินไก่เยอะกินปีกไก่เยอะเสี่ยงเป็นเกาต์จริงหรือเปล่าหรือว่ากินอย่างอื่นก็เสี่ยงเป็นเกาต์เช่นกันช่วยแนะนำหน่อยครับว่ากินอะไรแล้วเสี่ยงเป็นเกาต์มากขึ้นกินอะไรแล้วลดเกาต์คุณฟูจิช่วยไปสืบให้หน่อยได้ครับผมไปสืบอาหารอะไรที่เพิ่มเกาต์อาหารอะไรลดเกาต์อาจจะไม่ใช่ไก่ก็ได้ครับ ก่อนอื่นครับคนที่เป็นเกาต์จะเสี่ยงเป็นโรคอื่นด้วยนะครับเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูงไตเรื้อรังคำตอบคือในเนื้อไก่หนึ่งร้อยกรัมจะมีพิวรีนแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่ามีปานกลางและปีกไก่ล่ะจากผลวิจัยบอกว่าปีกไก่หนึ่งร้อยกรัมมีพิวรีนแค่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือมีพิวรีนแค่ปานกลางและพิวรีนนี่คืออะไรล่ะพิวรีนเนี่ยมันจะเป็นสารที่อยู่ในอาหารถ้ามีพิวรีนเยอะเวลาเราย่อยสลายพิวรีนมันจะเกิดกรดยูริกไอตัวกรดยูริกเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบเกิดการเจ็บข้อใครที่เคยเป็นช่วยเขียนความทรมานหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงเคยมีผลวิจัยที่ผมเคยทำคลิปมาเมื่อมีกรดยูริกในร่างกายเยอะมันเหมือนกับการเป็นหนามเป็นหนามหนามจะไปพอกอยู่ที่ข้อเท้าข้อต่างๆมันเหมือนเป็นหนามอยู่ข้างในแล้วเราเอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้มันจะค้างอยู่ในร่างกายเราเป็นห้าปีสิบปีแล้วเวลาเราเดินเราจะเจ็บมากครับเคยได้ยินไหมว่าลมพัดยังเจ็บเลยฮะก็เพราะว่าหนามที่เกิดจากกรดยูริกเมื่อย่อยพิวรีนเนี่ยแหละฮะทำให้เกิดเกาต์ครับเกิดเกาต์ครับ อ่ะมาดูกันครับว่าอะไรที่มีพิวรีนเยอะเรารู้แล้วครับว่าหนังไก่หรือปีกไก่มีปานกลางแสดงว่ามีอาหารตัวอื่นที่มีพิวรีนเยอะกว่ามาดูกันครับคำตอบในนี้มีเขียนครับตับไตหัวใจม้ามของสัตว์จะมีพิวรีนสูงมากประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมก็จะมีในอะไรครับอาหารทะเลพวกปลาซาดีนปลาทูน่าแล้วก็หอยแมงภู่กุ้งแห้งปลาแห้งปลาหมึกแห้งพวกของแห้งๆเนี่ยครับทำไมของแห้งถึงมีพิวรีนเยอะรู้ไหมฮะก็เพราะว่าเวลาเราตากแห้งการย่อของเซลล์มันจะเล็กลงจากเซลล์ที่มันใหญ่เนี่ยถูกย่อลงมาเล็กลงเล็กลงเล็กลงจึงทำให้พิวรีนเนี่ยเข้มข้นอยู่ในเนื้อครับรู้ไหมว่าคนที่เป็นเกาต์ควรจะกินอาหารที่มีพิวรีนไม่เกินเท่าไหร่คำตอบคือ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมงั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอาหารแต่ละอย่างหนึ่งร้อยมิลลิกรัมจะมีพิวรีนเท่าไหร่ไปดูกันหนึ่งตับวัวมีพิวรีนห้าร้อยห้าสิบสี่มิลลิกรัมในหนึ่งร้อยกรัมครับต่อไปปลาซาดีนมีสี่ร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเยอะนะทูน่ามีสองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมถั่วเหลืองต้มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอ่ะอยู่ในปานกลางแล้วในพวกกุ้งแห้งของแห้งเป็นยังไงครับในปลาแห้งมีสามร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมในกุ้งแห้งมีสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยมิลลิกรัมปลาทูมีสองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมปลาร้ามีสองร้อยมิลลิกรัมปลาร้าก็เยอะนะเป็นยังไงครับเห็นหรือยังว่าอะไรเยอะอะไรน้อยครับแล้วเราควรกินอะไรที่จะล้างพิวรีนออกจากร่างกายเอออย่างนี้ดีไหมนอกจากการหลีกเลี่ยงหรือกินอาหารที่มีพิวรีนน้อยจะได้สร้างกรดยูริกน้อยๆเราจะได้ไม่เกิดหนามทำให้เจ็บข้อเจ็บนู่นนี่นั่นนะฮะในร่างกายกินอะไรล่ะคำตอบคือ เคยบอกไปแล้วคิดว่าอะไรครับคำตอบคือนมครับ แปลกใจไหมครับ ในนมเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวที่ช่วยย่อยพิวรีน ย่อยพิวรีน กินนมเลยในตอนเช้านะครับมันจะช่วยย่อยครับทำไมถึงเป็นนมนะครับในนมเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าคาเซอีนไอตัวคาเซอีนเนี่ยฮะจะช่วยลดกรดยูริกกินวันละสองแก้วจะดีมากๆเลยนะครับกินเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วจะลดการเสี่ยงของเป็นโรคเกาต์ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผลวิจัยนะครับมาจาก New England Journal of Medicine นี่คือผลวิจัยของวารสารการแพทย์ครับใน American Journal of Clinical Nutrition ก็บอกอีกครับว่าบริโภคนมไขมันต่ำช่วยลดกรดยูริกเพราะถ้าเรามีกรดยูริกในร่างกายจะมีหนามแล้วมันจะละลายยากครับกินนมครับกินนมครับคนที่มีความเสี่ยงการเป็นเกาต์ครับผมมีผลวิจัยเยอะเลยนะเนี่ยมีหลายที่เลยนะโอ้เยอะแยะเลยคำถามก็มีอีกว่ากินโยเกิร์ตได้ไหมคำตอบว่ากินได้ครับแต่ว่ามันไม่เท่านมครับแต่แต่พยายามอย่ากินนมหวานหรือโยเกิร์ตที่ใส่น้ำตาลนะครับคนที่มีกรดยูริกสูงผลวิจัยใหม่ออกมาว่าครับคนที่ดื่มน้ำน้อยมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเกาต์เยอะครับ เพราะเมื่อมีน้ำน้อยในร่างกายก็จะทำให้กรดยูริกเนี่ยเข้มข้นในร่างกายเมื่อเข้มข้นก็เกิดการเป็นหนามตกผลึกในร่างกายดังนั้นเราควรจะกินน้ำเยอะๆโดยเฉพาะคนที่เสียเหงื่อนะครับวันนั้นมีผลวิจัยออกมาคนที่ผอมและเป็นนักกีฬายังเป็นโรคเกาต์งงมากทั้งที่เขาออกกำลังกายแต่กลายเป็นเกาต์เคยได้ยินไหมฮะออกกำลังกายอ่ะกลายเป็นเกาต์ เพราะว่าไอการเสียเหงื่อทำให้เกิดกรดยูริกเข้มข้นในร่างกายนั่นเองครับดังนั้นต้องกินน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรคนที่เสี่ยงเป็นเกาต์และคนที่ออกกำลังกายต้องกินน้ำเยอะๆครับและการหลีกเลี่ยงอันที่สามก็คือ กินผักเยอะๆครับกินผักเยอะๆครับกินผักเยอะจะช่วยลดกรดพิวรีนครับเอ้ากระบวนการเป็นยังไงนี่ครับในนี้เขียนว่านะฮะกินผักเยอะจะช่วยดูดกรองกรดพิวรีนในลำไส้ออกทางอุจจาระครับโอ้โหดีมากๆเลยและในผักมันจะมีสารอาหารเยอะนะครับมีพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆช่วยลดการอักเสบของร่างกายเมื่อเรามีกรดยูริกเยอะก็ทำให้ร่างกายเราอักเสบผักช่วยลดการอักเสบในร่างกายเกิดเกาต์น้อยลงครับเกิดเกาต์น้อยลงครับสรุปครับคนที่เสี่ยงเป็นโรคเกาต์หรือเป็นโรคเกาต์นะครับหนึ่งก็คือกินอาหารที่มีพิวรีนน้อยๆนะครับจำได้ไหมมีอะไรบ้างสองกินน้ำเยอะๆครับสามกินนมครับสี่กินผักเยอะๆนะครับสรุปแล้วในผักเนี่ยมันมีสารอาหารวิตามินต่างๆเยอะแยะมากมายเลยปัจจุบันนี้เราขาดผักขาดผักทำให้เราเป็นโรคต่างๆจริงๆแล้วคำว่าเกาต์ถ้าคุณกินผักเยอะเกาต์ก็จะเสี่ยงน้อยลงและลดการเป็นโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเรื่องของเรื่องก็คือคนปัจจุบันนี้ขาดการกินผักเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุณกินผักเยอะไหมนะครับตัวผมเองผมคิดว่าผมกินผักเยอะผมไปตรวจร่างกายนะที่ญี่ปุ่นมันจะมีเครื่องเอานิ้วแหย่เข้าไปพอแหย่เข้าไปปุ๊บนะฮะตรวจดูว่ามีผักครบหรือเปล่าปรากฏว่าผมยังขาดผักนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกินผักเท่าไหร่นะครับในองค์การอนามัยโลกบอกว่าให้กินผักวันละสี่ร้อยกรัมวันละสี่ร้อยกรัมซึ่งคนที่ขาดผักจะทำให้อายุสั้นนะครับ ผักเนี่ยมันคือยาปฏิชีวนะธรรมชาติผักมันคือตัวต้านทานต่อสู้โรคธรรมชาติแต่ถ้าขาดผักในนี้มีเขียนเลยนะครับว่าเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโรคเรื้อรังโรคหัวใจเบาหวานและมะเร็งด้วยเกี่ยวข้องเลยนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนว่าแล้วเดี๋ยวผมไปหยิบผักมากินก่อนนะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวขอกินหน่อย เพราะวันนึงต้องกินผักสี่ร้อยกรัมอ่ะกินไม่พออยู่แล้วนี่ผมกินผักวันนี้ ก็มีคำถามครับว่าถามว่าผมกินอะไร ผมไปซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีคนฝากซื้อกันเยอะเลยนะครับ กินอะไรครับ นี่ครับ ดูหน้ากล่องไหมนี่คือผักพิเศษครับ ผักพิเศษครับ ซึ่งมี ยี่สิบสี่ ชนิด ม่วง เขียว เหลือง ส้ม แดง ขาว แล้วไม่พอ มีจุลินทรีย์ชนิดพิเศษที่ชื่อว่าจุลินทรีย์นาโน ซึ่งจุลินทรีย์นาโนไม่ใช่ผักนาโนครับ จุลินทรีย์นาโนตัวเนี้ยมันจะเข้าไปต่อสู้กับจุลินทรีย์ร้ายที่อยู่ในร่างกายเรา ตัวที่สร้างภูมิคือส่วนไหนรู้ไหมฮะ คือส่วนที่อยู่ในลำไส้เรา กินผักน้อยในลำไส้เราก็จะมีจุลินทรีย์ร้ายเยอะ เมื่อมีจุลินทรีย์ร้ายเยอะ ลำไส้เรามีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารเข้าร่างกาย ถ้าลำไส้เราสกปรกมีจุลินทรีย์ร้ายเยอะก็จะดูดพิษเข้าร่างกาย ถึงบอกให้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน เกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือด เพราะอะไรถึงเป็นเบาหวาน เพราะว่าร่างกายเราอักเสบ เมื่อร่างกายเราอักเสบ เราจะผลิตอินซูลินในการย่อยน้ำตาลได้ยาก เมื่อร่างกายเราอักเสบ ลำไส้เราก็จะดูดซึมพิษเข้าไปในสมองก็เป็นอัลไซเมอร์ เข้าไปในเส้นเลือดก็เป็นเส้นเลือดแข็งตีบแตกตัน และเกี่ยวข้องกับมะเร็ง เห็นไหมฮะ นี่คือยาต่อสู้เชื้อโรคธรรมชาติ ถ้าเรากินผักให้ครบ ในปัจจุบันนี้ถ้าเรากินผักให้ครบ สี่ร้อย กรัม ก็คือประมาณนี้ คนส่วนใหญ่กินไม่ได้ ก็แค่แก้ปัญหาในการกินผัก สี่ร้อย กรัม แต่เราจะมีเวลาซื้อผักไหม แล้วไม่พอผักในปัจจุบันนี้เป็นผักที่มียาฆ่าแมลงอีกต่างหาก ผมก็เลยเลือกกินผักที่มาจากที่ประเทศญี่ปุ่น ในหนึ่งตัวจะมีการเช็คยาฆ่าแมลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด มี ยี่สิบสี่ ชนิด ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามพันหกร้อย ชนิดเลย ดังนั้นก็ต้องมีเอกสารในการเช็คมากมายเลย แล้วบวกกับจุลินทรีย์พิเศษ ซึ่งไปช่วยกระตุ้นลำไส้ให้สร้างภูมิต่อสู้โรค ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ ไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับ ก็คือผมแนะนำให้เพื่อนๆหาซื้อกินอาหารเสริมที่มีจุลินทรีย์พิเศษ ผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยครับ มีแต่อาหารเสริมที่เป็นผัก แต่ไม่ใช่อาหารเสริมที่มีจุลินทรีย์พิเศษช่วยกระตุ้นทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเพิ่มขึ้นด้วยครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ให้เป็นเพื่อนของผม วิธีการก็คือข้างล่างก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป เมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อน กดแชท พอกดแชทแล้วก็จะมีข้อความให้เพื่อนเขียนว่าขอข้อมูล vdo ฟรีจุลินทรีย์ผัก ยี่สิบสี่ ชนิดแบบนาโน แล้วผมจะส่งวิดีโอให้กับเพื่อนๆครับเราคนที่ add มา ในยุคนี้คนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดผัก ผักคือตัวยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อโรคแบบธรรมชาติครับ ถ้าคุณกินครบคุณจะปลอดภัย คุณจะเป็นโรคยาก คุณจะแข็งแรงครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครับ